เนี่ยค่ะ โอ้ย ใส่ยากนิดนึงนะคะ จับให้สนิทกันค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราใส่แล้วนะคะ เมื่อกี้คลิปแรกช่างซ่าใส่ผิดทางค่ะ มันยาวเกินช่างซ่าหลง เนี่ยค่ะ ใส่ให้อย่าลืมสังเกตนะคะ ผ้าต้องให้ มาโน้ตตรงข้างล่างเนี่ยที่เราจะเอามาให้เข้ากันเนี่ย มันเสมอกันด้วยนะคะ เราจะใส่ง่าย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ยาวไปเราก็ตัดให้ลูกค้าได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออก ตัวนี้เราก็ เย็บรักแร้คืนค่ะ อันนี้ก็จะกุ้นคืนนะคะ อันนี้ก็จะกุ้นไอ้นี่คืนค่ะ ที่เราตัด ออกเมื่อกี้เนี่ย เขาเรียกว่ากุ้นไม่ให้หัวซิปมันรูดลงมานะคะ เนี่ยค่ะ กันหัวซิปรูดว่างั้นเถอะ อันนี้จะหลบอยู่ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไอ้นี่นะคะ แล้วก็จะมาเก็บรายละเอียดกันนะคะ เราจะมาอธิบายให้ฟัง เปลี่ยนหัวค่ะ เอาอันนี้ออกนะคะ เพราะว่าเราใส่ซิปเสร็จแล้ว บึ๊บ หมุนคืนค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราหมุนคืนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปิดช่องนี้ไงคะ เก็บรายละเอียดค่ะ เก็บรายละเอียดบึ๊บนี่ เย็บที่เราสร้างแผลมาใส่ อันนี้ให้เขาแล้วนำไปโค้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปิด อันนี้จะเป็น เกล็ดหรือเป็นซับนะคะ อันนี้เป็นซับนะคะ เราก็แหวกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แหวกลงไปแล้วเราก็ เย็บแบบนี้นะคะ เราจะซ่อนตะเข็บใน เดี๋ยว ช่างสร้างงงแป๊บหนึ่ง ข้างในต้องสอยคืนนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้เขาจะต้องสอยคืนค่ะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะที่เราใส่ แล้วเรามาเก็บรักแร้นะคะ เก็บรักแร้ที่เราเปิดใส่ซิปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วเราก็มาเย็บติดจ้ะ อันนี้เก็บรักแร้นะคะ เช็คดูอีกทีหนึ่ง ถ้ามีเศษได้เศษอะไรเอาออกนะคะ เศษได้มันจะทำให้รูดไม่ขึ้นค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าช่างซ่ายังไม่เก็บขี้ได้มันก็จะขึ้นไม่ได้อย่างนี้ละค่ะ บึ๊บ นี่เห็นไหมคะ อันนี้รักแร้ อันนี้เราเอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บตะเข็บให้เสมอกันดีๆค่ะ นี่ เช็คดูดีๆค่ะ ว่าเราเย็บตรงไหนเบี้ยวหรือเปล่าหรือไง เราก็ไปรีดลงนะคะ ถ้าเรา ย่นๆตรงไหนเราก็ไปรีดลงค่ะ นี่แหละค่ะวิธี นี่นะคะ วิธีติดซิปข้างๆนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บึ๊บนี่ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงจ้ำเอวอะค่ะ เวลาลูกค้าดึงขึ้นอ่ะจะยาก แล้วช่วงนี้ที่เราเอามาใส่ที่เราแกะนี้นะคะ ให้นำไปโค้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บที่ได้ที่เราเลาะออกอะค่ะ เช็คดูตะเข็บ เช็คดูตะเข็บให้ดูดีว่าเราเย็บตรงไหนเบี้ยวหรือไม่ตรงเราก็แก้ไขอะค่ะ อันนี้คือ how to และวิธีการทำให้ไอ้ถอดง่ายนะคะ ใส่ซิปยาวมาจนถึงสะโพกอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือซิปยาวมานี่นะคะ อันนี้คือต้นแขนก็จะฉีกควกตรงนี้เลยค่ะ และทีนี้ น้องใส่เนาะ อันนี้นางแบบเรานะคะ ใส่ให้ดู จะเล่าให้ฟังค่ะ ใส่แล้วหน้าอกพองนะคะ หน้าอกไม่เต็ม ทีนี้เราจะมาไล่เกล็ดยังไงคะ เดี๋ยวซังซ่าจะ ไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าซังซ่าทำแล้ว แต่ว่า ซังซ่าจะ แนะแนวค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราแก้ไข ติดซิปตรงนี้ถอดยากให้น้องเขาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้อกน้องอ่ะบานช่วงนี้นะคะ เห็นเกล็ดหรือเปล่าคะ เกล็ดอยู่ช่องนี้กับช่องนี้เกล็ดของเขา เราก็ดูว่า ปกติเกล็ดจะลงมาถึงตรงนี้เองนะคะ ทีนี้เราก็ขึ้นมาเลยค่ะ ไม่ต้องตัดผ้านะคะ คือทำเกล็ดเพิ่มความสูงมาตรงไหนที่พองอะค่ะ ทำเกล็ดขึ้นมา เนี่ยค่ะ เกล็ดปกติจะอยู่ตรงนี้ เราก็ขยับขึ้นมาตรงหน้าอก คือเหมือนคล้ายๆกับ จ้ำหน้าจ้ำหลังเป็นสี่มุมให้เขาให้กระชับดึงผ้าเข้ามาเก็บอะค่ะ นี่นะคะวิธีของช่างซ่านะคะ ไม่เสียเนื้อผ้าด้วย เนี่ยค่ะ เราก็ตีเกล็ดขึ้นสูงมาค่ะ นี่ สมมุติเขามีเกล็ดลักษณะ กระโปรงเขามีเกล็ดอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าไม่มีเกล็ดเราก็เลือกที่จะเอาข้างเข้าเลยแล้วก็ตัดผ้า แต่ทีนี้อันนี้มันมีเกล็ดอยู่ เราก็ไล่เกล็ดเพิ่มทั้ง4เสาอะค่ะ คือเราจับดูกับลูกค้าเฉลี่ยดูสมมุติว่า3นิ้วก็ เสาละนิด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 นะคะ ให้ขึ้นมาสูงสูง ขึ้นมา คือเก็บเนื้อผ้าไว้ข้างในให้เขาตีบล็อกหลังอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ